สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาไปชมรถกระบะทรงสูงหล่อๆ ในราคาคุณภาพอีกหนึ่งคันค่ะ กับรถ chevrolet colorado ปี 2005 ค่ะ รถเชฟโรเลตคันนี้นะคะ มาในโฉมแต่งสูงหล่อๆ สไตล์โฟวิลค่ะ สายลุยต้องชอบแน่นอนเลยค่ะ ขับเคลื่อนด้วยระบบเกียร์อัตโนมัตินะคะ รถขับเคลื่อน 4 ล้อจะขับ 2 หรือ 4 ก็ทำงานได้อย่างสมบูรณ์ค่ะ เครื่องยนต์ดีเซลคอมมอนเรล 3.0 เทอร์โบค่ะ เครื่องยนต์สมบูรณ์นะคะ อัตราเร่งดีมากค่ะ เร็วแรงถึกทนแน่นอนค่ะ รถสีน้ำเงินอมฟ้าสวยๆนะคะ มีริ้วรอยเพียงเล็กน้อยเท่านั้นค่ะ ตามการใช้งานค่ะ หน้าหลังเดิมๆบางๆนะคะ น็อตแน่นๆ ไม่มีขยับ ไม่เคยมีอุบัติเหตุหนักหรือจมน้ำค่ะ ช่วงล่างแน่นๆ สมบูรณ์สุดๆ พร้อมลุยเลยค่ะ รถติดฟิล์มกรองแสงแล้วรอบคันนะคะ รถสมบูรณ์พร้อมใช้ มาพร้อมอุปกรณ์เสริมหล่อรอบคัน ไม่ว่าจะเป็นกระจังหน้า คิ้วซุ้มล้อหล่อๆนะคะ กระบะก็เคลือบไลเนอร์เรียบร้อยนะคะ มาพร้อมบาร์จับ และบันไดเหยียบท้ายกระบะสวยๆจัดเต็มเลยค่ะ ล้อแม็กสุดหล่อดอกยางหนาๆใหญ่ๆ สไตล์ออฟโรดนะคะ ใช้งานได้อีกนานเลยค่ะ รถขับไปแล้วกว่า 250,000 กิโลเมตรค่ะ ภายในสวยสะอาดกว้างขวางนะคะ คอนโซลตกแต่งด้วยสีเทาดำค่ะ เบาะหนังแท้สีดำเย็บด้วยด้ายแดงสวยงามเหมือนใหม่เลยค่ะ พวงมาลัยพาวเวอร์ กระจกไฟฟ้า มีระบบเซ็นทรัลล็อกค่ะ รถมีแอร์แบ็กนะคะ มีเบรก ABS แอร์เย็นฉ่ำชื่นใจ อุปกรณ์ด้านความบันเทิงครบครัน ระบบไฟฟ้ารอบคันใช้งานได้สมบูรณ์ค่ะ ภาษีไม่ขาดค่ะ ภาษีปี 65 เอกสารเล่มพร้อมโอนมาส่งต่อกันในราคาเพียง 190,000 บาทเท่านั้นค่ะ ใครกำลังมองหารถสไตล์โฟวิลสวยๆ พร้อมเกียร์อัตโนมัติแบบนี้นะคะ คันนี้ถือว่าน่าจับจองมากค่ะ ใครสนใจอยากจะไปดูรถหรืออยากจะไปทดลองขับ สามารถไปดูรถได้ที่นวมินทร์กรุงเทพมหานครค่ะ แอดมินจะทิ้งเบอร์ติดต่อของเจ้าของรถไว้ด้านล่างคลิปนะคะ ใครมีข้อสอบถามเพิ่มเติม สามารถโทรพูดคุยกับเจ้าของรถได้โดยตรงเลยค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณที่ติดตามรับชมกันจนจบคลิปนะคะ โอกาสหน้าจะมีรถสวยๆในราคาคุณภาพคันไหนมาให้ได้รับชมกันอีก กดติดตามกันไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดโอกาสดีๆค่ะ สำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ